สำหรับในคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย Redpotion รับเติมเกม ในโปรโมชั่นของเกม Arena Breakout เนี่ยผมบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเลย และร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้ายันเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวนะครับ สามารถเติมได้ทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีบัตรเติมเกมจำหน่ายด้วยนะ เพียงแค่แอดไลน์ Redpotion หรือทักไปที่เพจ Redpotion รับเติมเกมได้เลย สวัสดีครับทุกคนสำหรับการเซตของของมือสองหรือว่าไอเทมกลับใหม่นะฮะ คือผมมองว่ามันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะฮะสำหรับคนไหนที่เล่นแบบตึงๆนะครับผมไม่แนะนำของมือสองเท่าไหร่นะ อย่างหน้ากากกันกระสุนเลเวลสี่ใบนี้เนี่ยฮะหรือว่า ดี เค เจ็ด เนี่ย บางทีมันกันกระสุนเจาะสามไม่ได้นะครับทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมไปชมคลิปกันเลย นี่ครับทุกคน คนที่ผมอยู่นี่นะครับเขาใช้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะฮะ เนี่ยโดนเม็ดเดียวถึงกับไปเฝ้ารากมะม่วงกันเลยทีเดียว พอมาดูกระสุนที่เขาใช้เลยครับเป็น แปดห้าห้า หรือว่าเจาะเกาะเลเวลสาม นี่แหละครับทุกคนนี่คือข้อเสียของไอเทมมือสองนะ โดนเม็ดเดียวถึงกับไปเฝ้ารากมะม่วงกันเลยทีเดียว ส่วนเกราะและหมวกนะครับที่เราเอาไปเล่นจนขายไม่ได้นะครับซ่อมมาแล้วก็ขายไม่ได้แน่นอนว่าก็ต้องเอาไปเล่นให้ตุยนะฮะในเกมนี้ผมก็เลยไม่ได้เซตของเยอะแยะมากมายนะครับก็เป็นการเซตที่เอามาเล่นขำๆนะครับแต่มาในเซตหกนะส่วนกระสุนที่ผมใช้เนี่ยเป็นกระสุนเจาะเกราะสี่นะครับ มาดูกันว่าผมจะคนอื่นเข้าหรือเปล่านะครับ ในการเล่นต้นเกมเลยครับก็ต้องอัดยาแก้ปวดแล้วก็ยาแดงนี่ครับจะได้วิ่งได้ไกลนะแล้วก็ลดอาการปวดแขนปวดขานะครับ โอ้โหแขนฉีกนะครับ อ้าวเกมนี้ลืมเอาผ้าพันแผลมานะครับ โอ้โหเซ็ตรีบไปหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่มียารักษาเอฟเฟกต์บาดแผลนะครับเลือดในตัวเราเนี่ย จะไหลไม่หยุดนะฮะ เดี๋ยวดูในบอทก่อนนะครับว่าเขามีผ้าพันแผลหรือเปล่านะ ไม่มีนะครับโอ้โหถ้าไม่มีดีก็ต้องวิ่งหาคนแล้วนะครับ อือหือตี้ฝั่งโน้นวิ่งมาเร็วจัดเลยนะครับ น่าจะเป็นตี้เก็บแหลงแล้วเนี่ย สามสิบสองนาทีนะครับเขาวิ่งมาถึงนี่แล้วนะเหมือนเขาจะไม่ฟาร์มนะครับประมาณว่าวิ่งไล่ยิงแล้วก็กลับนะ
Enemy detected.
ถ้าเจอตี้ที่เล่นแบบนี้นะครับต้องระวังกล้องจับความร้อนให้ดีนะครับถ้าเราเข้าใกล้เขาเนี่ยเขาจะปา smoke ปิดแล้วก็ยิงผ่าน smoke เลยครับ ทุกคนเห็นเหมือนผมไหมครับ โอ้โหยิงไม่เข้าเลยครับ เกมนี้ไม่ได้เซตปืนมาดีนะครับไม่คิดว่าจะเจอตี้ตึงขนาดนี้เลยฮะ เหมือนกับพอใครอยู่ไม่รู้เลยครับ เห็นไหมครับเขาปิด smoke แล้วนะฮะแสดงว่าเขาจะยิงทะลุ smoke แน่ๆนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับต้องส่งน้อยหนาให้เขาอย่างเดียวนะ ตี้นี้มาครบนะครับทุกคน โอ้โหไฟตรงๆไม่ได้นะครับแสดงว่าไอเทมที่เขาใช้เนี่ยเหนือกว่าเราแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเหนือกว่าจริงหรือเปล่านะ โอเคเราโดนห้าเม็ดนะครับแต่ว่าเขาใช้เจาะเกาะห้านะครับแล้วเกาะผมเนี่ยใกล้แตกด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูของเขานะนี่ครับเกาะเขายังหนาอยู่แล้วผมใช้แค่เจาะสี่นะครับนี่ก็จะเป็นข้อเสียของเกาะมือสองมือสามมือสี่นะครับใครจะใช้เกาะเนี่ยแนะนำให้เป็นเกาะมือหนึ่งจะดีกว่านะครับถ้ารอดมาเนี่ยก็ขายแล้วก็ซื้อใหม่ดีกว่านะ แล้วถ้าผมอยากรวยล่ะทำไงดีนะครับนี่เลยครับถ้าใครอยากรวยหรือว่าอยากได้ตังค์เยอะให้เซ็ตของแบบนี้เลยนะครับเป็นเกาะสามหมวกสามนะส่วนกระสุนที่ใช้เนี่ยผมแนะนำกระสุนเลเวลสี่นะฮะเพราะในแผนที่ปิดกั้นส่วนใหญ่นะครับเขาจะใส่เกาะสี่กันแล้วกระสุนเจาะสี่เนี่ยยิงทะลุเกาะได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืมน้ำแล้วก็อาหารนะกด preset ได้เลยนะครับ ก็ต้องเช็คดูอีกทีนะว่าของที่เรา preset มาเนี่ยมาจากสายข่าวหรือว่ามาจากตลาดถ้าของชิ้นไหนมาจากตลาดนะครับเราอาจจะโดนชาร์จราคานะถ้าเราไปซื้อเองในตลาดจะได้ราคาที่ถูกกว่านะครับ เล่นเซตแสนเซตแพงๆแล้วไม่รอดเลยครับมาเล่นเซตสามหมื่นหรือว่าเซตหาตังค์กันบ้างดีกว่าเลยครับแนะนำให้ติ๊กจัดอันดับออกนะถ้าเราเล่นเซตนี้เนี่ยมีโอกาสตุยสูงมากนะครับ สำหรับเซตสามหมื่นนี้นะครับต้องเล่นมุมเล่นเหลี่ยมอย่างเดียวนะครับไฟตรงๆไม่ได้นะครับขนาดตอนต้นคลิปผมใส่เซตหกไปไฟกันตรงๆยังล่วงเลยนะฮะเซตสามจะไปรอดอะไร ในเกมนี้กดสุ่มตี้มาคนเดียวอีกแล้วเราไปหาที่นอนดูซีรีส์กันดีกว่านะครับ โอเคตอนนี้เราได้ที่นอนดูซีรีส์แล้วนะครับทุกคนในขณะที่ผมนอนดูซีรีส์อยู่ทุกคนฟังเสียงดีๆนะฮะ มีเสียงปิดประตูด้วยแสดงว่ามีอีกคนนึงนอนดูซีรีส์อยู่ในบ้านนะครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเรารอสวบทีหลังได้เลย ตอนนี้มีหนึ่งคนกำลังจะออกนะครับ เฮ้ยแล้วมีอีกเสียงเท้ามาทางซ้ายนะ ตอนนี้ตุยไปแล้วหนึ่งคนนะฮะน่าจะเป็นคนที่เราออกเมื่อกี้นะ ในจังหวะแบบนี้นะครับให้เรารอดูห่างๆอย่างห่วงๆนะครับมาดูกันว่าตีไหนจะชนะนะครับทุกคน ตอนนี้เล่นระเบิดกันแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้น่าจะเหลือตี้เดียวแล้วนะครับ เราไม่ต้องเข้าไปยุ่งหรือว่าเข้าไปแจมทีหลังนะฮะให้รอเขาจัดของเสร็จก่อนแล้วก็รอเขาตรงทางออกนี้แหละนะครับทุกคนเดี๋ยวเขาก็มาออกจุดเดิมเหมือนเดิมนะครับส่วนทางออกที่ผมมาร์กไว้นะครับที่ขึ้นสีแดงบนหัวนะจะเป็นทางออกนะครับมาร์กไว้เพื่อดูว่าจะมีคนออกตอนไหนนะครับถ้ามีคนออกแล้วเราจะไม่วิ่งไปออกตรงนั้นเราจะไปออกทางสุดเลยนะครับทุกคนแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามีคนออกตอนไหนถ้ามีคนออกจะขึ้นสีเขียวแบบนี้เลยนะครับ ถ้าขึ้นสีเขียวแบบนี้แสดงว่ามีคนจ่ายตังค์ออกไป หกพัน แล้วนะครับจะออกไปแค่ครั้งเดียวนะครั้งต่อไปเนี่ยคือออกไม่ได้แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เรามีทางออกอยู่สองทางก็คือหนึ่งออกกระเป๋าสองไปออกทางออกสุดแมปฝั่งโน้นเลยนะครับส่วนอีกคนนึงนะครับเขาก็น่าจะจัดของเสร็จแล้วนะดูจากรอยเท้านะครับมีการเคลื่อนไหวนะ เดี๋ยวเอา เอ็ม เค เขากินซะหน่อยนะครับน่าจะหิวนะ โอ้โหสภาพเราเกือบตุยเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่ากระสุนที่เขาใช้เนี่ยไม่มีเจาะเกาะแน่เลยเพราะว่าเราไม่เข้านะโดนแค่แขนขานะครับพอมาดูของเขานะครับเขาเล่น เอ็ม พี ห้า กระสุนเนี่ยน่าจะเป็นเจาะเนื้อนะครับทุกคนเห็นไหมครับหมวกเกราะที่เขาใช้เนี่ยเป็นเซตสี่และกระสุนที่เราใช้เนี่ยเป็นกระสุนเจาะสี่นะครับทำให้หมวกเกราะเขาไม่สามารถกัน damage กระสุนเราได้นะฮะโดนนี้คือพรุนอย่างเดียวเลยนะครับส่วนของสามคนนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับมีไม่เยอะนะ ตอนนี้ทางออกอยู่ไกลมากเลยนะครับเก้าร้อยเมตรแต่ว่าเหลือเวลาอยู่ที่หกนาทีนะครับ เอาแล้วจะกลับยังไงให้ทันนะทีนี้ก็ต้องบอกว่าวิ่งยาวๆไปนะครับระยะทางเก้าร้อยเมตรต้องวิ่งภายในหกนาทีนะครับ แล้วความลับในการวิ่งไกลขนาดนี้ก็อยู่ที่น้ำกระป๋องสีน้ำเงินนี่แหละนะครับขีดเราหมดกินน้ำป๋องสีน้ำเงินปุ๊บ ขีดจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เราวิ่งได้ต่อเนื่องแบบยาวๆนั่นเองทุกคนสังเกตขีดวิ่งของผมดีๆนะครับ อ่ะดูนะตอนนี้ขีดวิ่งกำลังจะหมดแล้วแล้วผมจะอัดน้ำกระป๋องสีน้ำเงินต่อนะฮะหลังจากขีดหมดนะ อ่ะพอขีดหมดแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มกระป๋องสีน้ำเงินนะครับ ดูขีดดีๆนะครับนี่ครับแล้วขีดพลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาทันทีนะครับทำให้เราวิ่งต่อเนื่องได้แบบยาวๆเลยนี่คือความลับหรือว่าเทคนิคลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับยิ่งเรามีหลายกระป๋องนะครับหมดปุ๊บกินปั๊บนะฮะก็จะวิ่งต่อได้ยาวๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือยาแดงนะฮะถ้าเราฉีดยาแดงนี่ปุ๊บนะครับพลังงานเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างไวกว่าปกติมากๆนะครับสังเกตง่ายๆนะครับถ้าเราฉีดยาแดงเข้าไปเขาจะขึ้นเป็นรูปหัวใจขึ้นมาทางด้านซ้ายนะ ส่วนรูปหัวคนนะครับก็จะเป็นยาแก้ปวดหรือว่ายากล่อมประสาทนะครับ นี่ครับอัดแล้วก็วิ่งต่อนะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงทางออกแล้วก็ทำการเช็คคนตรงจุดออกนะฮะ ถ้ามีระเบิดเนี่ยก็พยายามเช็คทุกจุดนะครับเผื่อมีคนดักนะไม่งั้นเราอาจตุยตรงทางออกได้นะฮะ ดูดิเวลาตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีกว่านะครับ ข้างบ้านแล้วก็บนบ้านนะครับพยายามเช็คทุกจุดนะครับ ทุกที่อาจมีคนอยู่นะฮะ โอเคพอเราเช็คเสร็จก็กลับบ้านได้นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นเทคนิคลับในการหาตังค์นะครับหรือเรียกว่าการปั๊มตังค์ก็ว่าได้นะครับทุกคนลง สามหมื่น ออก สามแสน นะฮะดีกว่าเซ็ต สามแสน เนี่ยแทบไม่ได้ออกนะ ส่วนคนไหนที่อยากเล่นเซตใหญ่นะครับแนะนำให้เล่นครบตี้นะถ้าไปคนเดียวเนี่ยโอกาสรอดน้อยมากอย่างในคลิปนี้เลยนะครับแต่ถ้าเราเล่นประหยัดแบบนี้นะครับแล้วรอดักทางออกแล้วก็วิ่งกลับยาวๆแบบนี้ยังไงก็รวยแน่นอนเพราะว่าเขา สามหมื่น ออกตั้ง สามแสน นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.